นี้เราจะมาเล่น ขายของเอาของอะไรก็เรียกไปเลยค่ะ เอาคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับน้องปีกุลกับน้องเจเจในช่อง Peekun J J Channel วันนี้น้องปีกุลกับน้องเจเจจะมาเล่นขายของกันค่ะ
เอา
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จ่ายตังค่ะ ไปได้เลยค่ะ ขายค่ะ ขาย ขายนี้ค่ะ
น้องปีกุลขายอะไรคะ
ขายของเล่นโพนี่กับขายของเล่นเพลค่ะ ขายของขายของเล่น Roblox ขายของเล่น ลูกครัวคุณเจขายของเล่นโพนี่ขายของเล่นพับอีก
อ๋อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของเล่นนี่น้องปีกุลกับน้องเจเจได้มาจากไหนคะ
ได้มาจากแม่เท่ากับแม่เท่าซื้อให้ค่ะ
อ๋อไม่เท่ากับป้าเท่าซื้อให้ ไม่มีชิ้นไหนที่คุณแม่ซื้อให้เลยเหรอคะ
เอาลูกของค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้
อ๋อ โอเคค่ะ
แม่เท่าพ่อเท่าเป็นคนซื้อมาให้หนูค่ะ
ค่ะ
ขายแหวนค่ะ
อ๋อขายแหวนด้วย
ขายแหวน
โอ้ขายแหวนด้วย โอ้ ขายทุกอย่างเลย
เอาแหวนเอาแหวนไปเลยค่ะ เอาไปจูบเมีย
อ๋อ
ใช่
<laughs> เอาไปขอเมียเหรอคะ
ขอเมีย
ค่ะ
เอาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวดับใหม่นะคะ ช่วยกันดับ ช่วยกันดับ ดับของ อึ๊บจะดับเบะวิ น้องมีกุลกับน้องเจเจช่วยดับกันเรียบร้อยนะคะ อุ้ยน้องเจเจฆ่าไปเลย
น้องปีกุลกับน้องเจเจช่วยกันจัดของค่ะ วันนี้เราเล่นขายของค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ วันหยุดของคุณแม่แล้วก็วันหยุดของน้องปีกุลน้องเจเจด้วยค่ะ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ น้องเจเจไม่สบายค่ะ ไม่ไปไปโรงเรียนมา
นี่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนมาห้าวันแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งเอาก่อน
เจเจอย่าคาบค่ะ ของเล่นมันสกปรกเอาเข้าปากไม่ได้นะคะ มันเป็นเชื้อโรคค่ะ นี่เธอดูหน้าเธอ หน้าเธอลายเหมือนลูกแมวเลยเห็นไหม
เอามาให้ฉันเพราะว่าฉันจะดับก่อน เอาอะไรคะเรียกไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เอาได้เลยค่ะ อันนี้ เออ มันมันสองบาท สี่บาทขอบคุณค่ะ นะ นะนี่นะ
ครับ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 
นี่มามามา
เห็นเออค่ะค่ะค่ะไปนั่งน้องไปนั่งแม่ถ่ายให้ครับ
ไม่นั่งไม่นั่งเลยนะ จะเอาอะไรอีกคะ
นี่มา
โอเคค่ะ แม่ถ่ายกล้องหลังลูกไม่ได้ถ่ายกล้องหน้า
เจเจด้วย
ไม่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 คุณแม่ถ่ายกล้องหลังค่ะ ไม่ได้ถ่ายกล้องหน้า อ่านั่งดูปีกุลขายของค่ะเจเจไปช่วยปีกุลขายของ
เอาไปจ้า
เจเจไปซื้อของกับปีกุลเร็วปีกุลกำลังขายของเร็วรถกระหน่ำ summer sale ค่ะขายค่ะขาย
ขายค่ะขายค่ะขายพับจิตค่ะขายหนังสือค่ะ
ขายค่ะขายขายขายทุกอย่างค่ะ
แอปเปิ้ล ขายทุกอย่าง
แอปเปิ้ล
แหว นไอแหวนเอาไปจูบเมีย
แหวนเอาไปขอเมียค่ะ
เอาไปของเมียค่ะ
ให้ใครขอเมียคะ
แอปเปิ้ล
ให้ผู้ชาย
ลองกันนะ
ให้ผู้ชายเหรอคะโอเคค่ะ
ลิง
ขายค่ะขายแหวนค่ะ
อ๋อ
ขายขายไดโนเสาร์พับจิตค่ะขายบาร์บีโม่
รถบาล
ควร
อ๋อขายแหวนค่ะขายแหวนค่ะเอาไปขอเมียค่ะ
ค่ะของเมียค่ะ
ขอเมียต้องรักเมีย
ของ
ไปขอเมียก็ต้องรักเมียเยอะๆนะคะ
มีโพนี่
ถ้าดีก็ต้องรักทั้งเมียและก็แม่นะคะ
มี มีโรบอก มีพวงกุญแจ
อ๋อ อ๋อค่ะ มีอะไรอีกคะ
เนื้อหมดแล้วค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอคะอ๋อแย่จัง
คนซื้อไปอีกหนึ่ง
คนซื้อไม่สนใจเลยอ่ะเจเจเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาเร็วมาช่วยปีกุลมาซื้อของปีกุลเร็ว
ขายค่ะ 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 ซื้ออะไรคะ ปลาฉลาม เอาได้เลยค่ะ ไปกับบ้านใจตังค่ะ
จ่ายตังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ขายค่ะ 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 เซลเลยจ้า เซลเลยจ้า ขายค่ะ ขายค่ะ เซลเลยจ้า เซลเลยจ้า ขายค่ะ ไม่มีใครมา
เอาไม่มีใครมาเลยคะอ๋อก็แม่ค้าก็ต้องเรียกเราเอ่อต้องแบบ ต้องแบบทำให้ลูกค้าสนใจสิคะ
ขายค่ะ
ต้องต้องเต้นไปขายไปค่ะ <laughs>
ต้องหาหมอ
ขายค่ะ
อ๋อตำรวจ
ขายค่ะเซลเลยจ้า
โอ้
เซลเลยจ้า
เอาเชฟบะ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 คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
เอา เอาอะไรคะ
ชอบหญิงตรงไหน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 
เอาเลยค่ะ
เอาเร็ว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 
จ่ายตังค์เลย
จ่ายตังค์ด้วยเจเจ โอเค
ไปได้เลย
เอาไปได้เลย เอาไม่ไป
อยากเอาอีกไหมคะ เอาอีกค่ะ เอา เอา เอาให้หมดเลยค่ะ
เอาให้หมดเลยค่ะ
ให้รวยฟรีๆเลยค่ะ
ให้รวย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 เลยค่ะ
ลูกค้าเหมาหมด
อ๋อลูกค้าเหมาหมดเลยค่ะ
<laughs> เย้ลูกค้าเหมาหมด
ค่ะ
เอาเดี๋ยวช่วยคนนะ
น้องพิกุลคะน้องพิกุลตอนที่ไปเที่ยวทะเลที่ขนอมน้องพิกุลสนุกไหมคะ
สนุก
อ๋อน้องพิกุลอยากไปอีกไหมคะ อ๋ออยากไปอีกเหรอคะ
เดี๋ยวเราเรามาเล่นอย่างอื่นกันค่ะ
เล่นอะไรคะ
เล่นกระโดดค่ะไปถ่ายตรงนู้นค่ะ
นั่นกระโดดไม่เอาค่ะอันตรายค่ะ
เดี๋ยวดูพี่กุลนะคะ มันมันกระกระปุก
มันจะตกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะน้องพี่คุณโตแล้วค่ะ
ตอนแรกเหรอคะ
แต่ว่าหนูต้องจับมือน้องค่ะ
โอเคโอเคค่ะโอเค
อุ้ม
อืมอุ้ยอย่า
ฟังแค่พี่เลี้ยง
อย่าไปเล่นรองเท้าสกปรกเจเจ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เจเจสกปรก
อย่าเล่นเล่นกระโดดดีกว่า จับมือกันนะ ชัยโย
จับมือไว้และไปด้วยกัน
ไม่เอารองเท้าก่อนไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาเล่นไม่เล่นไม่เล่นข้างล่างไม่เล่นข้างล่างเจเจ เล่นข้างบนเล่นบนบ้านไม่เล่นข้างล่างค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิว
ไปเล่นในบ้านดีกว่าไป
รีวิวของ
ไปเจเจไม่เอาเล่นในบ้านค่ะไปรองเท้าเก็บไว้ค่ะไปเล่นในบ้าน น้องมีกุลเห็นไหมบอลพาน้องมาเล่นนอกบ้านน้องซนอ่ะ
โอเคค่ะ
เล่นในบ้านกัน
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะเดี๋ยวน้องพิมไปเยี่ยมก่อนนะคะ
น้องมีกุลไปเยี่ยวก่อนนะคะ
ท่านผู้ชมตามห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
น้องพิกุลไปเข้าห้องน้ำค่ะสองนาทีค่ะท่านผู้ชมรอหน่อยนะคะ เอาตอนนี้เจเจเอาเจเจพังบ้านแล้วค่ะ โอ้ my god ค่ะ โอ้ย
ลูกอม
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เห็นมุมมิ้มแหละค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อเจเจเทของเล่นหมดแล้วนะคะ นี่เทของเล่นกระจัดกระจายเดี๋ยวก็ต้องเก็บด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้หนูแอบหนูหนูมานั่งถอนใจ
ไปไปราดน้ำให้หลายขันค่ะ ต้องไปราดน้ำหลายขันค่ะห้องน้ำมันเหม็นนะคะอืม เช็ดตีนให้เรียบร้อยแล้วก็เช็ดมุมมิ้มด้วย
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้ อยากรู้ เปลี่ยนกางเกงก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้
น้องพิกุลกำลังเปลี่ยนกางเกงค่ะ
ลามีฝามีฟ้า
เจเจครับ เจเจสวัสดีครับท่านผู้ชมยังล่ะครับ
แม่ค่ะหนูไม่ยังกินชีสค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าเอ้า ไม่ได้ทำค่ะเลย
ของแท้ของแท้ของแท้แต่ว่า ของแท้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ของแท้ของแท้แต่ว่า
เรามา วาดรูปกันค่ะ ได้เวลาวาดรูปไม่ได้ ก็ใส่มือ นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาวาดรูปเอลซ่ากันนะคะ วิธีอ่ะง่ายที่สุดนะคะ นี่ค่ะหนังสือเก่าแล้วก็เอามาเล่นได้ค่ะ
ค่ะเก่าแล้วก็มาเล่นบ้ายค่ะ
เราจะ มาเขียนรูปผีเสื้อกันค่ะ ได้ต้องเอาสีนี้นะคะสี เพื่อนเก็บกวาดก่อนไหม รถทองแล้ว อะไรเนี่ย ให้คุณเลยอ่ะ ท่านผู้ชมค่ะเราก็ใช้ ที่ของเล่นผีเสื้อวางลงไปนะคะ แล้วก็ว่า กู มันกูเลยแม่เดี๋ยว
อ๋อเธอชอบเล่นของพังหมด
ทางเหรอ
แล้วแกะมาทำไมอ่ะใส่ไว้เหมือนเดิม
อะไรอ่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม นูนัวรถคันเล็กนูตัวเองทิ้งไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็หาย ไปเก็บมาเร็ว
ท่านผู้ชมค่ะนี่รูปผีเสื้อค่ะ
ค่ะ
เราจะมาทำรูป เฮ้ยใครอ่ะ รูป เอ้า เท้า เอ่อรูปดอก อ๋อ ฮัลโหล โอเคตามรูปนี้ค่ะ
นี่ค่ะน้องพิกุลกำลังวาดภาพค่ะ
มันมันทีวีเลยอ่ะ
น้องพิกุลพัฒนาการสมวัยนะคะ
ทีวี ไม่อะไรทีวี
แต่ว่าน้องพิกุลเนี่ยยังกินนม แต่ว่าคุณแม่อนุญาตให้กินขวดนมได้ เพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่ ถ้าไม่ได้ล้างขวดนมชงนมให้ลูกคุณแม่รู้สึกว่า เดี๋ยวคุณแม่จะไม่มีงานทำค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะตกงาน คุณแม่อนุญาตให้น้องปีกุลกินขวดนมได้ถึง หกขวบ แต่ว่ากินน้อย ให้กินน้อยๆลูกนะ ถ้ากินนมเยอะมันจะอ้วนแล้วแล้วก็เราไม่สวยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเราดูก่อน
ค่ะ เอาเจเจไปไปเอานมเอามัมมัมมากินไปมัมในตู้เย็นอ่ะเจเจก็ไปเอามัมมัมในตู้เย็นมากินเองได้แล้วค่ะ กลางคืนคุณอ๋อน้องเจเจกินหม่ำแม่ เอายองยองขวดก่อน ยองยองขวดก่อน โอเค โอเคครับ เก่งครับ อืมเอ้ยเอาฝาไปตั้งบนโต๊ะก่อนลูก โอเค เก่งมากครับ โอเค What's up pen แปะมือ ไอ้ยะไฮไฟ ไฮไฟ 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 <laughs> หนูไปนั่งเล่นกับบิ๊กกุลเร็ว
ท่านผู้ชมค่ะดูนี่ค่ะ นี่เราทำนี่เสร็จแล้วค่ะต่อไปเรามาทำ ทำรูปปลาค่ะ
กลางวันน้องพิกุลเลิกแพมเพิร์สได้แล้วนะคะ แต่ว่ากลางคืนก็ต้องใส่แพมเพิร์สอยู่ ค่อยเป็นก็ค่อย ค่อยค่อยเป็นค่อยๆไป เพราะว่าน้องปิกุลติดการใส่แพมเพิร์ส
ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะเราทำปลาเสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้มีดค่ะ อุ๊ย เรามาทำ
ทำอะไรคะ
ทำรูปเอลซ่า
น้องปิกุล น้องปิกุลร้องเพลงเป็นไหมคะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างชันตัวโตใบเบาจมูกยาวๆมีกวางว่าง <coughs> มีเขี้ยวหวานกวางมีกางมามีหูมีตานะ ช้าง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 
ไหนไหนไหนอกหักไม่กล้าบอกผัวดิ
อกหักไม่เลิกกลัวไม่เลิกกลัว
ไปไม่กลับ
กลัวมัน
หลับไม่ตื่น ฟืนไม่มี นี่ไม่พ้นแต่ผัวรู้ว่าสน เจไปเต้นเร็ว แม่ร้องเพลงเจไปเต้นเร็ว
รักคนอื่
แอบรักคนอื่น
น
ตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามา
ทาปากแดง
ปาก
เล่นพายแข่ง แล่งเรื่องเพื่อนผัวเพื่อนอยู่ลอ
ท่านผู้ช ค่ะ
คอยส่องทุกเช้า
แม่แม่ จะรอ
โอเค อับดุดงเฟซหัวใจมันเต้นหวั่นไหวเมื่อคนล่อ มากดหัวใจเข้าไปส่งเฟซ ตายตายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันจำแต่บอกผัวไม่ได้ค่ะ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 โอเคค่ะ
แม่ขา แม่ขา แม่ เรามาเล่นไอ้นี้
เรามาเล่นกันดีกว่าค่ะน้องมิกุลไม่อยากร้องเพลงค่ะ แม่ร้องเพราะเกิน
โอเค ลงมากแค่ทำมาก
เอาเอาเอาฟันเทลงมา
ถ้าไข่ลงก็ไข่ลงลงก็
หน้าไข่ลอง ไอ้ชงไข่เปียกซุ่งไข่เปียกซุ่งไข่เปียกไอ้เสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกแมงตับเต่า
จะไข่
ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง อ้อแมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเกียดต้องบักเกียดต้องบักเกียด ไอ้กับตัวน้อยกับตัวน้อยกับตัวน้อย ร้องไม่เป็นแล้วค่ะร้องไม่ถูกแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วคะ
แล้วก็เราก็ทำ คือ จ้าจ้าจ้า จับที่ตู้ แว่นค่ะ ไม่รู้ ค่ะแม่ค่ะหนูทำแว่น
น้องมิกุลค่ะคุณแม่ว่า คุณแม่ว่าปิดคลิปได้แล้วนะคะมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ บ๊ายบายก่อนน้องมิกุลค่ะน้องมิกุลปิดคลิปก่อนค่ะ ไม่ปิดคลิปมันยาวเกินแหละมันเอาลง YouTube ไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า หนูจะเล่นอย่างหนูได้บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยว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 เราค่อยถ่ายคลิปต่อไปลูกนะปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ
หนูจะถ่ายคลิปคลิปอื่นอีก
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมบ๊ายบายก่อนนะคะแล้วฝากกดติดตามน้องปีกุลกับน้องเจเจในช่องปีกุลเจเจ Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะทุกๆคนบายบายปีกุลบ๊ายบายก่อนนี้
แม่คะ
บายบายบาย
หนูอยากหนูอยาก